สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่อ่าสามสิบเอ็ดนะคะเดือนมกราคมค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องมาเท่าสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่สามเงาค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เน้นย้ำโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยของปู่นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เราเน้นให้สามตัวคู่หนึ่งแล้วก็สองตัวคู่หนึ่งค่ะพี่น้องแนวทางของปู่สามเงาในคลิปนี้ค่ะรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ผมกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเลยนะเบิ่งแล้วรวย เอฟ ซี ที่ดูเบิ่งแล้วรวยอยู่
ค่ะอาจารย์
อันนี้จะปล่อย จะปล่อยซ้ำหวยไทยไปสามหมายเลขเนาะ
ค่ะ
หวยซ้ำหวยไทยไปสามหมายเลขนะ อืมเลขปักหลักก็ให้อยู่อยู่อยู่ที่ตัวเดิมนะนะ
ค่ะ
ให้สามแปดสี่ตัวเดิมนะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะเพิ่มเลขจากตัวเดิมไป
ค่ะ
มันจะเมื่อเมื่อที่แล้วให้เก้า สามหกไปใช่ไหม
ค่ะ
เก้าสามหกแล้วอะไรบ้าง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเบิ่งแล้วเลยไปเอามาดูก่อนนะคะ
ให้ไปให้ไปครั้งเดียวนั่นเลย
อ๋อ จ้ะพระอาจารย์ให้มา อ่ามีหกหกสาม เก้าสามหก สี่สามหก เก้าแปดหกนะคะแล้วก็เก้าหกสามสองตัวก็หกสามกับแปดหกนะคะพระอาจารย์
จ้ะ
นี่ค่ะพระอาจารย์คะ
อ่ามีมีแล้วก็อ่าแค่นั้น
ค่ะ
วันนี้ก็ วันนี้ก็จะเพิ่มนะ
ค่ะ
เพิ่มไปอีกตัว สองตัวนะเพิ่มสองตัวเพิ่มสามตัวแหละนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า เพิ่มไปตัวที่ ไม่มีนะ เพิ่มไปที่ สอง แปดสาม
สองแปดสามค่ะ
เก้า หกหก
เก้าหกหกค่ะ
หก สี่หก
หกสี่หกค่ะ
เออนอกนั้นมีหมดแล้วนะอืม
ค่ะ
หก หกหกสามหกมีแล้วใช่ไหม
มีแล้วค่ะ มีมีนี่ค่ะพระอาจารย์
เก้า เก้าสามหก สองสามหก สองสามหกเนี่ยไม่มี
วันนี้ สองสามหก
สองสามหก เออใช่
ค่ะ
ก็ที่จะเพิ่มก็คือ เลขท้ายสองตัวบนเนี่ยนะ
ค่ะ
มี แปดสาม
แปดสามค่ะ
นอกนั้นก็มีหมดแล้วนะกับหกหกก็มีแล้วใช่ไหม
หกหกอ่ายังไม่มีค่ะ
เพิ่มไปหกหกบนตัว
ค่ะ
แค่นี้นะ
สี่หกด้วยไหมคะอาจารย์
สี่หกด้วยสิสี่หกด้วย
ค่ะ
หกหกสี่หกไง
ค่ะ
นอกนั้นมันมีหมดแล้วหกใช่ไหมหกสามหกเก้าสามหกสองสามหก
ค่ะ
สองแปดสามเก้าหกหกเนี่ยครับมีแค่นี้นะ
ค่ะ
ที่พระอาจารย์เน้นเลยก็เน้นตัวเน้นตัวที่เน้นเก้า เก้าสามหกนะ เก้าหกสาม
เก้า เก้าหกสามเก้าสามหกค่ะ
เก้าหก เก้าหกสามเนี่ยที่พระอาจารย์เน้นสุดๆเลยเก้าหกสามตัวเดียวเลย
ค่ะ
นะ นอกนั้นก็นั่นสามหกเนี่ยน่ามาสุดแล้วนะ
ค่ะ
สามหกหกศูนย์เนี่ยบนนะหกหก ใครจะเอาแล้วก็แล้วแต่
ค่ะ
เสียดายเมื่อคืน ซื้อหวยไปซื้อหวยเราแม่งสองโพยซื้อแต่ศูนย์เจ็ดแม่งบนทั้งสองโพยเลย
<laughs>
เงินนี่ไปสองหมื่นลอยๆไปเลยโอ้
อื
ย
ม ไม่กลับเลยเหรอคะพระอาจารย์
ไม่ได้กลับเลยคนซื้อก็ไม่ได้กลับเลยทุกทีมันก็กลับให้วันนี้ไม่กลับพระอาจารย์ไม่สบายด้วยไง
โอ้ยเนาะ
หมื่นตึกเลยซื้อเลขไปแค่ไม่กี่เลขเองก็แค่ที่ให้ไปก็แค่นั้นแหละนะ
แต่ว่าในนี้ที่พระอาจารย์ให้มาทำไมเป็นเจ็ดศูนย์แล้วพระอาจารย์ไปซื้อศูนย์เจ็ดอ่ะ
เลขถูกมัน ขนาดแหละมันมึนยังไง
อ่าอันนี้ของโอ้
จดศูนย์เจ็ดจดสองโพยไงจดอีกโพยหนึ่งจดอีกโพยแจกสามตัวเลยศูนย์เจ็ดสามเก้าเลย
ค่ะ โอ้นี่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 
อืม
พูดผิดเบิ่งแล้วด้วยบทผิดเนี่ย เจ็ดศูนย์พระอาจารย์ไปซื้อศูนย์เจ็ด
นี่ ซื้อเจ็ดเจ็ดศูนย์นี่แหละจะมาซื้อทั้งบนอืม
อ๋อ เจ็ดศูนย์โอ้ยตัวนี้ถ้ามีสามเนาะพระอาจารย์พระอาจารย์ให้เก้าเจ็ดศูนย์ถ้ามีสามมีสี่ตัวเลยนะคะพระอาจารย์
กัน ใช่เลย
โอ้โห ถ้ามีสามเข้ามานี่สี่ตัวเลยนี่
น่ะ อืมใช่ มันมีสามอีกตัวนึงไงมีสามเก้าอีกตัวนึงนะเจ็ดสามเก้าแตกสี่ตัวเลยพระอาจารย์ว่าฝันมาไปบ้านเก่าอัดเลขเก่าจะมาไง
อืม
เดี๋ยวมันมันประดังมันก็ไข้ด้วยไงไข้ก็เลยเออซัดยาไปหลายเม็ดมึนทั้งยาทั้งไข้เลยเอออะไรวะเนี่ย กูจะปล่อยเลขกูว่าถ่ายรูปกลับหน้ากลับหลังหมดเลยอืม
โอ้โห
คนจะจงไปบอกหลวงพ่อทำไมใส่ถ่ายรูปหัวขึ้นหัวลงวะเนี่ย
<gasps>
กูบอกกูว่าจะไปแก้ไงมึนหัวกู
<laughs> โอ้ยเสียดายเนาะพระอาจารย์ ตรงๆให้ตรงๆเหมือนไปซื้อกลับ
เออเดิน เออก็เลขคู่เป็นนั่นนะซื้อน้ำอบน้ำหอมมาให้มันซื้อรุดซื้ออะไรมาให้มันบอกให้เข้าทีเดอร์จุดแล้วก็ทิ้งไว้เอาไฟทูบคว่ำไปแล้วจับหงายขึ้นมาเอ๊ะนี่ เก้าศูนย์เจ็ดเอาแม่ตัวเดียวนี่แล้วเก้าศูนย์เจ็ดนี่เหรอวะ
โอ้โห บุญมีแต่กำบังจริงพระอาจารย์
ทูบที่ตอตะเคีย น ทูบที่ตอตะเคียนนี่น่ะเก้า
เหรอคะ
เก้าเจ็ดสามเลยนะเก้าเจ็ดสามที่ที่บนกุดนะเข้าบนกุดมาไปแต่ครึ่งดอกสี่หนึ่ง
ค่ะ
เออเดี๋ยววันเดี๋ยวมันคงทำหมังแล้ว
ค่ะ
เออเลยเดี๋ยววันจันทร์จะขอใหม่แต่เมื่อเช้านี้ก็ไปจุดอีกนะเมื่อเช้าก็จุดไว้ขอหวยไทยแต่มันก็จะเยอะไปไง
ค่ะอืม ค่ะโอ้โห
เช้าก็จุดได้
คน
เมื่อเช้าจุดได้แปดเก้าหนึ่งนะเมื่อเช้ามาจุด
ค่ะ คนขายก็ไม่ได้กล้ากลับให้เลยนะ
อืมใช่ แล้วเลขบนเออใส่หกใส่สอง สองหกสองไปตวงเบิ่ง
สองหกสองนะคะอาจารย์
อืม สองหกสอง แปดหกสองดีกว่าว่ะแปดหกสอง
สอง แปดหกสอง
แปดหกสองมีไหม
แปดหกสองไม่มีค่ะ
เออ เออใส่แปดหกสองไปตวง
ค่ะ
เอาแค่นี้แหละถ้าเปิดกลางคืนนี้ฝันพรุ่งนี้เช้าจะไลน์ไปให้อีกลงกลุ่มไป
ได้เลยค่ะพระอาจารย์คะ
แต่งวดนี้พระอาจารย์ว่าสามนี่สามนี่น่าจะสร้างหมูกระทะรอได้เลย
สามแล้วค่ะพระอาจารย์
สามนี่ สามนี่น่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะ
เบิ่งแล้วรวยได้อะไร ขอให้มันแตกหวยไทยก็คือเฮ้ยมันจะได้พาช่องมีดังไปอีกสักที
ค่ะ
เข้าสามตัวตรงๆเลยนะ
ค่ะ
เอาอะไรมาเอาอะไรมาผูกโบไว้แล้ว
อ่ากิ๊บติดผมกระดุมมันหายค่ะกระดุมมันมันมันขาดออก มันเลยไม่ได้เย็บใส่ก็เลยเอาอันนี้มาติดใส่
กินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ
เดี๋ยวได้กินแล้วก็ดีแล้วมันมันไข้ซัดยาที่พี่ไปส่งสามเม็ดนะ
หายหรือยังคะทีนี้พระอาจารย์คะ ก็ยังชั่วไหมคะ
ฮะ
ก็ยังชั่วไหมคะวันนี้
ดูแล้วมันเจ็บคอเบาเจ็บคอว่าเดี๋ยว
อืม
จะโทรไปหาเบิ้งแล้วพอดีไอ้เพื่อนกันโทรมา
ค่ะ
ก็มีแค่นี้นะที่พระอาจารย์เน้นเลยเน้นเก้าเก้าเนี่ยนะเก้า
ค่ะ
หกสามตัวตัวนี้ที่ที่รักสุดๆเลยแหละนะอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรที่น่ามาถ้ามันจะมามันมาอะไรเราก็ไม่รู้ต่างคนต่างไม่รู้
ค่ะ
มันแข็งเที่จะถูกหวยเราสักสองร้อยเวงได้อย่างแท้ๆ
โอ้
จะมามาไข้เลย
ฮะ ออกมาก็เสียดายเลยทีนี้ประจัน
จะถือไปตั้งนาน จะได้แต่มันก็ถูกอีกนะเดี๋ยวมันก็ถูกอีก
ค่ะ
ลงถ้าลงมันมามาเรื่อยแล้วมันไม่มันไม่สับสนจุดจุดทูบบ้างเราก็เราเอาเลขคำนวณเรามา ควบกำกันแต่นี่มันไม่ใช่เลขคำนวณเลยมันมาทูบตรงๆเลยดีมันไม่แตกสามตัวไปสี่ตัวอีกต่างหากอะดิ
ใช่เลยค่ะอาจารย์
อืม
โอ้ทูบนี่แม่นนะคะ
ตรง เลยอืม ไม่ได้เขียนก็บอกแล้วเดี๋ยวถ้าไปถ้าจะไปอยู่วัดเหนือจะเชิญไปอยู่วัดเหนือจะสร้างศาลให้เลยไง
อ่า
สร้างศาลเข้าใครอะไรก็จะซื้อชุดซื้ออะไรให้เลยไงอยากได้แล้วก็จะซื้อให้เลย
ค่ะ
นี่ตอนนี้ไม่เหมาะสมไงมันทำไม่ได้
อืม ค่ะ
เดี๋ยวให้ได้ไปอยู่วัดเหนือวันสองวันนี้แล้วก็จะย้ายไปแล้วนะ
ค่ะอาจารย์คะ
ตอนนี้มันมันมีเจ้าภาพไอ้ไอ้ไม่ใช่เจ้าภาพเจ้าวาดเนี่ยเจ้าคณะอำเภอที่ทางพิจิตรเขามรณภาพไปก็เลย ทางรองเขาก็เลยยุ่งไปก็งานศพ
ค่ะ
ก็รู้จักกันก็ชวนไปเหมือนกันบอกโอ้ไม่ไปสุขภาพไม่ดีเลย เขาบอกจะมารับไปก็ไม่ไปสุขภาพไม่ดีเลยไม่ไปไม่ไปเดี๋ยวอาจจะวันปลงศพอาจจะไปนะ
ค่ะ
อ๋อโอเควันนี้ก็เท่านี้จะได้หางานทำต่อ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนในวันนี้ที่พระอาจารย์เน้นเลยนะ บนอย่างเดียวเนี่ยนะบนอย่างเดียวน่าจะเป็น หกสามนะหกหกเนี่ยพวกนี้นะเน้นเน้นอยู่แค่นี้นะสามหกหกแปด
ค่ะ
หกสองแปดสามอะไรใส่ไปบ้างกันแล้วกันนะหรือใครชอบอะไรก็ใส่ไปติดตามเบิ่งแล้วรวยไป
ค่ะ
นะเขาก็หาตามอาจารย์ที่แม่นๆให้ดูกันไปติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกันไปเนาะ เออจะได้ค่าน้ำมันบ้าง ช่วยกันไป ลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ
ค่ะ
พระอาจารย์ก็ให้ไปเรื่อยๆแล้วส่วนก็เบิ่งแล้วรวยไม่ตามอะไรเรื่องเลิกให้
<laughs> ค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกันนะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะเราขอให้โชคดีมีชัยเลยโชคดีกันทุกคนเลยพรุ่งนี้นะอายุวันทุกครั้งพลังเลยสาธุเลย
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะกราบนมัสการค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ปูแล้วมาสรุปโค้งสุดท้ายให้นะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะ อ่าเลขปักหลักค่ะพี่น้องคะเลขปักหลักสามแปดสี่นะคะพี่น้องคะสามแปดสี่นะคะจับคู่มื้อนี้มีสองแปดสามนะคะหกอ่าสองแปดสามเก้าหกหกหกสี่หกสองสามหกเก้าหกสามแปดหกสองแปดสามหกหกสี่หกสามหกเน้นๆมื้อนี้นะคะปูแล้วเน้นเก้าหกสามแล้วก็สามหกนะคะพี่น้องคะอย่าลืมค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่สามเงานะคะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่สามเงาค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องคะฝากกด ติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องแนวทางจากปู่สามเงาค่ะแนวทางทางเบอร์ทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้นะคะแอดกสิได้ขอตัวลาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี